สวัสดีค่ะคุณผู้ชมสาวหวึ่ง Channel นะคะ คลิปนี้นะคะสาวหวึ่งก็จะพาคุณผู้ชมนะคะ มาดูรถยนต์โตโยต้าวีโก้นะคะ ซึ่งเป็นของสาวหวึ่งเองนะคะ คลิปนี้นะคะสาวหวึ่งก็จะให้ดูนะคะ ตรงนี้นะคะเป็นหน้าปัดของรถยนต์ก็จะขึ้นคำว่า T-belt นะคะ TBELT นะคะ ซึ่งพอรถวิ่งได้ 150,000 กิโลนะคะ รถก็ หน้าปัดไฟตัวนี้นะคะเขาก็จะเด้งขึ้นมาเลยนะคะ ทีนี้สาวหวึงก็ จะพารถเข้าศูนย์นะคะ ซึ่งก็แล้วแต่คุณผู้ชมจะสะดวกนะคะว่าจะเอาเข้าศูนย์หรือที่ร้านทั่วไปนะคะ แต่วันนี้สาวหวึงจะเอารถเข้าศูนย์โตโยต้านะคะ เดี๋ยวเราไปชมนะคะว่า เกิดจากอะไรนะคะ แล้วก็จะเปลี่ยนอะไหล่ตัวไหนนะคะ ราคาเท่าไหร่ ซึ่งสาวหวึงก็ยังไม่ทราบเหมือนกันนะคะ ว่าจะมีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่นะคะ คุณผู้ชมก็ ไปพร้อมกับสาวหวึงเลยนะคะ วันนี้ที่จะไปที่โตโยต้า เทพารักษ์นะคะ ไปกันเลยค่ะ ตรงนี้เป็นถนนบางนาตราดนะคะ คุณผู้ชมเดี๋ยวสาวหวึงก็จะเลี้ยวเข้าไปทางถนนเทพารักษ์ซึ่งจะเข้าไปทาง เคหะบางพลีนะคะ ช่วงเช้าๆซึ่งคนก็ไปทำงานเดินทางไปทำงานนะคะ รถก็จะติดนิดนึงนะคะ มาถึงสี่แยกไฟแดงนะคะ ตรงไปก็จะเข้าเคหะ เลี้ยวซ้ายไปอำเภอบางบ่อนะคะ เลี้ยวขวา ตรงนี้ก็เป็นถนนเทพารักษ์แล้วนะคะ คุณผู้ชม เดินทางกันต่อเลยค่ะ ใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งนะคะ คุณผู้ชม
ตรงเข้าไปด้านในนะครับผมชิดซ้ายไปเลยนะครับ
ครับผม
ครับ
หาที่จอดนะคะ พนักงานก็บริการดีนะคะ เดี๋ยวสวุนก็จะลงเข้าไปรอข้างในนะคะ เดี๋ยวหาที่นั่งที่เหมาะสมนะคะ หันหน้ามาหน่อยสิ หมอหยองก็จะเข้มตลอดเวลา
เอาอะไร เอาแบบไหน
เอาแบบ
กาแฟ1 3 2 กาแฟเบส1เนี่ย
ชงกาแฟ สรุปแล้วนะคะคุณผู้ชมสาเหตุที่หน้าปัดขึ้น ไฟ T-belt นะคะ ก็คือก็เกี่ยวข้องกับสายพาน timing นะคะ วันนี้ก็เปลี่ยนอะไหล่นะคะ เป็นสายพาน timing ลูกรอกสายพาน timing ตัวตั้งสายพาน แล้วก็ซีลเพลาลูกเบี้ยวนะคะ เดี๋ยวสาวหวึ่งจะสรุปค่าใช้จ่ายในวันนี้นะคะ สำหรับค่าอะไหล่นะคะ รวมทั้งหมดก็ 3,991 บาท 50 สตางค์นะคะ สำหรับค่าช่างนะคะ 1,534 บาท มีแวตอีก 7% นะคะ แวตก็ 386 บาท 79 สตางค์นะคะ วันนี้รวมสาวหวึ่งจ่ายไปนะคะ 5,912 บาท 29 สตางค์นะคะ คุณผู้ชม ราคานี้เป็นราคาศูนย์นะคะ จากศูนย์เลย หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับคุณผู้ชมนะคะ สาวหวึ่งขอบคุณมากๆนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมให้กำลังใจคลิปนี้สาวหวึ่งไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ